อ๋อขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม NIV หนองคายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอบถามความรู้สึกของน้องๆ และพี่ๆนะครับ ที่มีต่อกลุ่มจิตอาสาที่มาทำโครงการในครั้งนี้นะครับ ครับผม เริ่มต้นที่พี่เลยครับ พี่รู้สึกไงบ้างครับกับโครงการจิตอาสาที่พวกผมได้มาทำตรงนี้บ้าง
กับผมก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้มีน้องๆกลุ่มอาสามาจากโครงการ NIV ได้มาช่วยงานแนะนำ พาทำกิจกรรมต่างๆทำให้ได้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนและบุคคลทั่วไปในตำบล และได้สร้าง สาธารณประโยชน์แก่โรงเรียนเช่นไปอบรม ที่โรงเรียนหรือไปสอนเป็นวิทยากรในที่ต่างๆและนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของ นี่ก็คือส่วนหนึ่ง ของ วัยรุ่นกลุ่มชุมชนตำบลบ้านว่านที่ได้มีความสนใจที่จะ ค้นคว้าศึกษาใฝ่ความรู้ ในด้านสื่อเทคโนโลยี แล้วก็จะให้น้องๆเนี่ยได้มาบรรยายเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนนะ
ครับสำหรับพี่ๆนะครับที่มาจากโครงการ NIV นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่มาเปรียบเสมือนเป็นครูอีกคนนึงนะครับที่คอย สั่งสอนพวกผมนะครับให้มีวิชาความรู้นะครับให้รู้ในด้านสื่ออินเทอร์เน็ตการสื่อสารต่างๆนะครับ
อ่ะเพชรก่อนก็ได้ เพชรว่ามา
ก่อน
เพชร
เอาเลย
ตามมึงเปิดทับ
ผมก็ขอขอบคุณ พวกพี่ๆที่มาจากกลุ่ม NIV นะครับที่มาให้ความรู้พวกเรา อยู่ตรงนี้และเราก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
โอเค อ่ะใครต่อ
ผมก็ภูมิใจนะครับที่ มีโครงการนี้จัดขึ้นมานะครับ และก็โครงการนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สอนเพิ่มเติมกับพวกผมมาที่โรงเรียน เช่นเวลาเรามาเรียนพี่ๆพวกเขาก็จะสอนเรื่องการตัดต่อวิดีโอ และงานอะไรอีกหลายๆอย่างครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ จากทางโครงการ NIV นะครับ ที่มาสอนพวกเรา ทำให้พวกเรามีความรู้ติดตัว
ต่อไปมึง
และเราก็จะสานต่อ และเราก็จะสานต่อ โครงการนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราโครงการ NIV จิตอาสาตำบลบ้านว่านนะครับ จังหวัดหนองคายขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้
อ๋อแล้ว
ไป อ้าวดับตั้งแต่เมื่อไหร่นี่